ครับวันนี้จะมาแนะนำการแก้ปัญหานะครับ เวลาเราโทรไลน์เช่นโทรธรรมดาหรือโทรที่เป็นโทรแบบวิดีโออะนะครับ มันแจ้งว่าโทรไม่ได้นะครับ ดูนะ เนี่ยเวลาเราโทรจะขึ้นแบบเนี้ยครับ ไลน์ไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้พวกไมค์พวกพวกเนี้ยนะครับ เห็นไหมเนี่ยเวลากดโทรจะขึ้นแบบนี้เลย ถ้าขึ้นอาการนี้เราจะแก้ปัญหายังไง ส่วนใหญ่ที่ขึ้นแบบนี้เนื่องจากว่าเวลาเราใช้งานครั้งแรกนะครับ เสร็จแล้วเวลาเราจะโทรเนี่ยมันจะให้เรากดอนุญาตเผอิญว่าไปปิดอนุญาตไว้นะครับ เราไม่อนุญาตให้มัน ทีนี้เวลาที่เราจะโทรเนี่ยมันก็เลยไม่อนุญาตให้เราโทรนะครับ ถ้าเราไปดูในตั้งค่าของ ไลน์ นะครับ เราหาที่เปิดในนี้ไม่มีนะ นะครับ แล้วถ้ามันเป็นแบบนี้เราจะแก้ยังไง เราจะต้องไปทำการแก้ปัญหาในแอปในตั้งค่านะครับ อ่า วิธีการคือไปที่ตั้งค่าเลย นะครับ ไปที่ตั้งค่าแบบนี้ เสร็จแล้วเลื่อนหาคำว่าแอปพลิเคชันหรือพวกแอป ก็คือไปหาตำแหน่งของแอปนั่นเอง นะครับ เราจะไปแก้แก้ที่ตำแหน่งของแอปเลย เลื่อนหาแอป ไลน์ นะครับ อ่า เลื่อนหาแอป ไลน์ นะครับ เนี่ยเจอแล้ว อ่า เจอแล้วก็กดเข้าไปทีนี้ พอกดเข้ามาปุ๊บให้เราดูคำว่าการอนุญาตครับ ทุกแอปจะมีการอนุญาตทั้งหมดนะ ให้เราดูที่ การอนุญาตนะครับ จะเห็นว่ามีตัวที่ถูกปฏิเสธไว้สามตัวเห็นไหม ตำแหน่งที่จะเจ็บแล้วก็ไมค์ครับ เนี่ยไมค์เนี่ยสำคัญ ถ้าเราไม่อนุญาตให้มันมันจะโทรไม่ได้นะครับ อ่า แล้วก็ที่จะเจ็บพวกนี้นะครับ ที่จะเจ็บจะเป็นเกี่ยวกับพวกเวลาเราบันทึกภาพหรืออะไรต่างๆลงเครื่องนะครับ ถ้าเราไม่อนุญาตเนี่ยมันก็จะบันทึกไม่ได้ ดังนั้นเราจะต้องอนุญาตทั้งหมดนะ โอเค หลังจากเราเปลี่ยนจากปฏิเสธไปอนุญาตเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปโทรดูทีนี้ นะครับ อ่า เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ะ ตอนนี้ น่าจะหมดละ อ่า ทีนี้เราจะกลับไปที่ ไลน์ นะครับ กลับไปที่ ไลน์ ลองไปโทรดูทีนี้ว่ามันจะยังปฏิเสธไหม ตัวนี้อาการนี้ผมเห็นหลายหลายคนนะที่เอามาให้ดูนะครับ แต่เพิ่งทำคลิปให้ดูนะ นะครับ อ่า เนี่ยครับ ลองกดโทร นี่เห็นไหม ตอนนี้โทรโทรได้ปกติละ โอเคนะครับ แอปไหนที่ขึ้นแบบนี้นะครับ ขึ้นปฏิเสธการทำงานแบบนี้ เราสามารถไปกดอนุญาตได้ในตัวแอปนะครับ อ่า ก็สามารถแก้ได้ปัญหาเกือบทุกแอปนะที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ ที่มันแจ้งว่าเราไม่อนุญาตเนี่ยนะครับ เราก็ต้องไปเปิดอนุญาตให้มันแบบนี้ อ่า เดี๋ยวลองโทรอีกคนนึงดูดิ นะครับ เนี่ยก็ได้ปกติละ โอเคครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับ การแก้ปัญหา ไลน์ โทรออกไม่ได้นะครับ ก็เอาไว้ดูเป็นแนวทางกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆ ขอบคุณครับ